สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC นะครับทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับ ฝนหยุดแล้วครับแม่แม่ครับ แต่ไม่แน่ว่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับ เลย ออกมาหาอาหารให้สองสาวนะฮะ หญ้าที่ตัดไว้กำลังเกิดนะฮะ ยุ่งกับหลายครับแม่แม่ครับ ขนาดการกลางเดือนหนึ่งสี่ยุ่งหลายอีหลีครับ เล็มเอานะฮะมาเล็มนะครับมา ค่อยๆเล็มเกี่ยวๆนะฮะ เพราะว่ายังเกิดไม่สูงครับ สวัสดีครับ เป็นอาหารหลักนะครับเป็นอาหารหลักของช้างนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นหญ้านะครับต้นกล้วยต้นอ้อยนะฮะ ต้นสับปะรดนะครับ นี่ก็คืออาหารหลักของช้างที่ต้องกินทุกๆวันนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกๆคลิปขอบคุณทุกๆไลค์นะครับที่แม่ๆนะครับเข้ามาให้กำลังใจพ่อควรแม่ควรนะครับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะครับ เป็นกำลังใจสู้ๆนะครับ พ่อหรือว่าแม่ควรครับ ยุงเยอะครับนานเห็นบ่นั่น ไหนครับ เข้าไหม เข้ามือไหม ถุงมือขาดซื่อๆใส่ โอ้ย นี่นะครับไม่เข้ามือนะครับ แค่ถุงมือนะฮะเกี่ยวเร็วเกินครับแม่ควรเกี่ยวเร็วนะฮะ ทางนี้ก็เริ่มเง่าแล้วครับ
อืมกำลังสีงาม
เครือหลายครับ ของเครือเนาะ โอ้กำลังจะเง่าครับสิ้นเดือนพอดีครับผมว่า สิ้นเดือนพอดีพอดีเลยนี่ นะครับ
พอยังครับ
พอแล้วครับ ต้องค่อยๆเล็มก่อนครับภาษาอีสานว่าค่อยๆย้อนนะครับนะ ค่อยๆย้อนเกี้ยวไปนะฮะ ถ้าเปียกๆนี่กับเพิ่นกินไม่ค่อยดีปานใดครับถ้าเปียกน้ำเปียกน้ำฝนนะครับแบบ เมื่อวานนะฮะ ถ้าแห้งๆอย่างนี้นะครับโอ้โหรับรองว่ากินดีขนาดครับ ยิ่งอย่างนี้เลยนาตยายิ่งชอบเลยครับถ้าอย่างนี้นะฮะ ไปครับ มาเดี๋ยวผมแบกเองครับ
ค่ะเดี๋ยวไปเจอสองสาวที่บ้านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
ขาดบัวนี่ ไหนครับมึง
เยอะท่าน
โอ้ย
เยอะท่าน
เกี่ยวเร็วครับเกี่ยวแห้งเข่านะครับ
สูงมือไม้พร้อมเยอะท่าน
เป็นเกี่ยวฝ้าวครับแม่ควนนะครับเป็นเกี่ยวฝ้าวนะครับ ครับกลับไปเจอสองสาวอยู่บ้านนะครับเนาะ
กลับมาจากตัดหญ้าแล้วนะคะ คุณพ่อก็เตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวพาลูกสาวไปออกงานอีเวนต์นะคะ อาบน้ำให้นะคะ ขัดเนื้อขัดตัวนะคะ วันนี้นาตยาจะไปออกงานนะคะ ไปเกี่ยวหญ้ามาให้นะคะ ส่วนพี่วาสนาก็จะอยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านรอน้องกิ๊กนะคะ นี่นะคะเป็นอาหารที่เกี่ยวมาไว้ให้นะคะ ขัดเนื้อขัดตัวหอมๆเลยนะคะ เตรียมตัวไปออกงานอีเวนต์ค่ะ <laughs> เพราะว่าจะไปเป็นนางแบบ ใช่ไหมคะพ่อควาน จะไปเป็นนางแบบให้เพิ่นถ่ายรูปน้ำแม่นบ่ ไปมอบกระเช้านะคะ ไปมอบกระเช้าดอกไม้มอบช่อดอกไม้นะคะ ให้
ไปเจ๋งฉีดให้หน่อย
เจ้าของงานวันเกิดนะคะ แล้วก็ จะมีการถ่ายรูปด้วยนะคะ วันนี้แม่ขวัญก็จะไลฟ์สดนะคะ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ฝากแม่ๆทุกท่านเข้ามารับชมด้วยนะคะ ก็จะไลฟ์ให้พี่ๆคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ จะพาลูกสาวไปออกงานนะคะ <laughs> ก็เมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนนาตยาถ้าไปแสดงโชว์ก็ได้ออกงานเรื่อยๆอยู่นะคะ รับงานนะคะ ก็เวลาไปแสดงบางทีนะคะ ก็มี เขาเรียกว่าหาเสียงหรือว่าอะไรนะคะ ก็ให้นาตยาไปถือป้ายให้จับป้ายให้ประมาณนี้นะคะ เมื่อก่อนนาตยาก็อยู่เชือกเดียวนะคะ ก็หลังจากที่ไม่ได้ออกงานนานแล้วนะคะ ก็เป็นโอกาสดีนะคะ ก็ มีพี่ๆใจดีนะคะ พี่ใจบุญให้พ่อควานแม่ควานนะคะ พาน้องนาตยาไปรับงานนะคะ รับงานมอบกระเช้า มอบช่อดอกไม้นะคะ เพิ่นอยากเล่นฟองน้ำนอง <laughs> เพราะเพิ่นอยากเล่นฟองน้ำนองเพิ่นถือเอาฟองอยู่หัวมาเล่น ถูอีกเจ๊งถูตรงขา <laughs> หอมเลย พี่วาดรออยู่นี่นะ พี่วาดอยู่บ้านรอนะคะ เดี๋ยวน้องไปออกงานนะ น้องไปออกงานนะคะ พี่วาดอยู่บ้านกับน้องกิ๊กนะคะ พี่วาดไม่ดื้อนะ เดี๋ยวมานะคะ เดี๋ยวมานะ พี่วาดไม่ดื้อนะคะ อยู่บ้านกับน้องกิ๊กรอนะคะ พี่วาดขา หนูขึ้นไปฉีดให้ไม้พ่อลูก
ลง สูง สูงนะ สูงอีก สูงอีกสูงอีก สูงอีก
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณพี่ๆน้อง FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็ มา ถ่ายทอดวิถีชีวิตในแต่ละวันให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะ เข้าไป รับชมเข้าไปติดตามคลิปน้องนาตยาพิวาสนาด้วยนะคะ ฝากสองสาวน้องนาตยาพิวาสนาและครอบครัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้อง FC ที่น่ารักตลอดไปด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ